เดินลุกขึ้นลุกขึ้นหนึ่งสองสาม เดินมาเดินมาหาแม่ เดินมา เดินพิงกำแพงมาเร็ว หนึ่งสองสาม เร็ว หนึ่งสองสาม อ่ะตั้งท่าได้ยังลูก ตั้งท่าตั้งท่าอยู่ อึ๊บโอ้โห เก่งจังเลยลูกอ่ะอึ๊บอึ๊บอีกอึ๊บ อึ๊บเร็ว อึ๊บ อึ๊บอีกทีลูกอีกที อึ๊บ โอ้จะเดินมาทางนี้เหรอลูกโอ้จะเดินมาทางนี้มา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  หาแม่มาลูกมา หาแม่นะคะ หาแม่นะคะ จ๋าจ๋าลูกจ๋าให้น้องมาก่อนค่ะลูก โอ้ยเจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บมาหาแม่นะคะลูก โอ้ ตึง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 โอ้ย ตึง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 เดินมาเดินมาเดินมาหาแม่เดินมาหาแม่ เดินมาหาแม่เอาตังช่วยเร็วเขาตังช่วย ตังช่วย เอ้า จะมาเล่นซะงั้น เอ้า เอาตังมานอนตรงนี้ ตรงนี้อุ่น มาเล่นซะงั้นเล่นกับพี่เป็ดนะลูกนะอ่ะนี่พี่เป็ดพี่เป็ดอ่ะกอดพี่เป็ดเร็วเอากอดพี่เป็ดเร็ว กอดพี่เป็ดเร็ว เอากอดพี่เป็ดเร็วลูก กอดพี่เป็ดเร็วไหนกอดสิ กอด ไม่เป็นไรไม่เจ็บไม่เจ็บมาทางนี้มาจะได้ไม่ล้มไม่เจ็บมาลูกมา เขาอยากเล่นแบบนั้น เขาจะดึง เขาทำดูเขาทำ เก่งมากเลยเขาอะ เดี๋ยวจะกัดนะจะกัดเหมือนพี่ข้าวต้มเหรอลูกโอ้ยกัดของแม่ขาดหมดเหมือนพี่ข้าวต้มอ่ะ ฮะ เอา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  แรงเยอะแรงเยอะโอ้ยโชว์พลัง นั่นเห็นไหมได้ที่มือมานี่มานี่ไม่เอาเดี๋ยวเข้าคอมานี่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้เดี๋ยวเข้าปากเดี๋ยวเข้าปากเนี่ย เดี๋ยวเข้าปากทิ้งไปทิ้งขยะไม่ได้ จะได้ล้มไม่เจ็บนะ <laughs> คนนี้ก็คุย <laughs> จ๋า ค่ะลูก เอ้า แม่จะปูให้นะไม่ใช่มุดไปอยู่อย่างนั้น <laughs> เออ เก่งเหลือเกิน โอ้ยเอาตังเจอไหมเจอน้องไหม เจอน้องไหมลูกตัง ดูเขาทำ ถึงจะเดินไม่ได้แต่ก็แสบนะเนี่ย แสบมากเลย มาทางนี้หาแม่เร็วๆมา มาตังหนูมานอนครับลูกมาตังมานอนนะลูกนะ นั่งเฝ้า เฝ้าสาว ว่าไงคะค่ะ ค่ะ จ้า เทาๆไม่ใช่พูดผิด <laughs> ส้มส้ม ส้มเอ้ย ส้ม ส้มจ๋า นี่อะไรกัน อะไรกันลูกอะไรกัน โอ้ยอย่าเหยียบน้องทับน้อง เขาชอบเล่นแบบนั้นน่ะเขาสวย เออ ตังก็นั่งเฝ้าสาวไม่เลิก สงสารจังเลยลูก เดินมาหาแม่เดินมา เดินมาเร็วเดินมา เดินมานี่มา ข้าวสวยมานี่ข้าวสวยเดินมา เดินมาหาแม่ค่ะลูกมาเร็ว เอา เคาะมือหน่อยไม่ได้มาแล้ว <laughs> มาแล้วถ้าแม่เคาะมือหน่อยไม่ได้ มา เท้าคนสวย อ่ะตกลงไม่มาใช่ไหมจะอยู่แค่ตรงนั้นใช่ไหม ไม่มานะ